แม่ขาย22บัดนี้ลูกเดี๋ยวบัดนี้
ลูกคนว่าห้องเศร้าหา
25โอ้ ลูก25ซะ แม่22ไปแล้ว
เอาพี่
ไปขายเอาจุงไปขายต้นนั้นดอก
มันต้องขายดี
รถไปแล้วขนไปแล้วโอ้รถไหลออกรถ12วันจันทร์ ถ่ายบรรยากาศรอบๆต่อกันต่อรองกัน
แล้วขาย ถามหาบุฟเฟ่ต์แต่เราบุฟเฟ่ต์เลยครับ
ของสารวันปิยะ 23วันปิยะ23อยากได้500
เอานี่ได้เอาอยู่
เอามีบ่ เอา
นี่ก็มี500หน้านี่เอายายไปนี่500หน้า
ใส่500เอา
เอา
688500
อันนั้น500หน้าอันนี้500หน้า
500หน้าอยากได้500นี่นะ500หลังนะ
500หน้าก็ได้
เท่าไหร่นะ
หน้าก็ได้
200ค่ะ
200
สองใบ
จ้าสองใบ
อันนี้100เดียวนี่ ได้สวยด้วย294
688500เอา ถือวันนี้ละ
เอาเพิ่มนอกหน้าเนี่ย3ตัวหน้าก็ได้
มีสองใบค่ะ
สองใบ
หลาย
จังได้12 ล้านเนาะ
จ้า
ยายใบเดียวนี่
อันข้างหน้าเนี่ย
อย่างนี้หน้า
อันนี้หลังอ่ะบอกเอามีหน้ามีหลัง
จ้า3ตัวหน้า3ตัวหลัง งวดนั้นนะเอา220ไว้หลังออกหน้าเอา725ไว้ออกหน้าโอ้ย อันนี้เห็นตัวไหนมีคู่กันหน้าหลังเอาไว้หมดเลย เนี่ยของยายเนี่ยใบนึงเนี่ย
ถ่ายบรรยากาศ จะไปแล้ววัวควายจะไปแล้วจะสลายแล้ว จะวายแล้วตลาดจะวายแล้ว ทีนี้ก็เจอกันวันจันทร์นะคะ
ราคามัน
วันจันทร์หน้านะคะ เจอกัน
58มันก็สิสูงเท่านี้แหละเนาะ มันก็สิสูงกว่าตัวนี้หัวสีแดง
จันทร์ที่19เจอกันนะคะ ที่ตลาดดอนทอยนะคะ
ขายลูกมันออก
จันทร์หน้าค่ะ เจอกันค่ะ
แม่มันก็เป็นลูก
ส่วนจันทร์นี้ก็
แม่มันก็เป็นของเจ้าเลยแม่ก็ปีเดือน
จะ ลาแล้วนะคะ จะไปแล้วนะคะ ฝนก็จะตกแล้วค่ะ ฝนเริ่มจะมาแล้วค่ะ ก็ดีค่ะ แต่ตลาดเลิกแล้วฝนมาก็โอเคค่ะ พอดีล้างตลาด พอดีล้างให้หญ้าขึ้น หญ้าปง เลิกตลาดแล้วก็ฝนก็ตกมาก็ล้างไปเลยค่ะ เจอกันวันจันทร์ที่19นะคะ ที่ดอนทอยนะคะ คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า